สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ใครได้ยินเสียงคุณครูอูแล้วพิมพ์1เข้ามาหน่อยค่ะ พิมพ์ชื่อเล่นค่ะ ใครได้ยินเสียงคุณครูอูนะคะพิมพ์ชื่อเล่นเข้ามา
เดี๋ยวแม่เขาจัดการเองไปนั่งเลย
ใครเข้ามาดูคุณครูอูแล้ว พิมพ์ชื่อเล่นให้คุณครูอูเลยนะคะลูก ตอนนี้มี คนดูอยู่4คน มังกรนะคะ ต้นหอม ต้นหอมมาแล้ว มังกรมาแล้ว น้องแก้วมาแล้วค่ะ อีกคนนึง วิชานี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะลูก เป็นวิชาประวัติศาสตร์ เราจะเริ่มเรียนให้เด็กๆนะคะ ทั้ง3คนนะคะ ที่เข้ามาแล้ว เตรียมสมุด เล่มบางๆ1เล่ม เตรียมสมุดเล่มบางๆ1เล่มนะคะ แล้วก็หนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ที่คุณครูแจกไปแล้ว ใครเข้ามาใหม่พิมพ์ชื่อด้วยค่ะ ใครเข้ามาใหม่พิมพ์ชื่อเล่นให้คุณครูอูด้วยค่ะลูก ตอนนี้มีน้องต้นหอม น้องมังกร น้องแก้วเข้ามาแล้วนะคะ มีมาอีก2คนนะคะ ลูกพิมพ์ชื่อให้คุณครูหน่อย ลูกพิมพ์ชื่อให้คุณครูหน่อยลูก มีไหมคะ น้องพิมพ์ชื่อมาเลยค่ะ คุณครูจะเห็นแชทหนูนะ คุณครูเห็นแชทหนู เห็นว่าถ้าหนูพิมพ์มาคุณครูจะเห็นแชทนะคะลูก น้องพี น้องพีมาแล้วค่ะ อีกหนึ่งคนใครเนาะ ในการไลฟ์สดแต่ละครั้งนะคะ ถ้าใครสะดวกเข้ามาคุณครูอูจะมีรางวัลพิเศษให้ เป็นของเล่นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะ แจกให้รวบรวมแจกให้ตอนที่เราเปิดเรียนหรือเจอกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วอีก 1 2 3 4 อีก2คนนะคะ อีกคนหนึ่งใครเอ่ย เมื่อกี้ออกไปแล้วแน่ๆเลย เอาแค่นี้เนาะ เดี๋ยวคุณครูจะได้แจ้งภาระงานให้กับเด็กๆคนอื่นๆ เด็กๆดูที่หน้าจอนะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ ลูก เริ่มเรียนเอาเรื่องง่ายๆก่อน เด็กๆต้องรู้จัก คำนะคะ ที่ใช้ในการบอก เดี๋ยวนะคะ แม่ออกตรงไหนนะ
ออกอะไรกดอะไรเนี่ยตรงเลยค่ะ
เนี่ยเหรอ
อ่า
แล้วแม่ไปเลือกหน้าจอใช่ไหมมันจะขึ้นใช่ไหม
อืมอือฮึ กด อ่ะแรงอ่ะพอ
เด็กๆเห็นหน้าจอ เห็นหน้าจอเป็น เรื่องของการเรียนไหมคะเรื่องคำบอกช่วงเวลาไหมคะใครเห็นพิมพ์เห็นออกพิมพ์เห็นให้คุณครูหน่อยค่ะลูก เด็กๆคะเด็กๆเห็นหน้าจอไหมคะเป็นเรื่องคำบอกเวลาเห็นไหมคะ โอเคค่ะออโต้เห็นน้องแก้วเห็นนะคะลูกอ่ะวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องคำบอกช่วงเวลา เด็กๆจะต้องมาเรียนรู้คำสามคำนี้นะลูกคำว่าอดีตคำว่าปัจจุบัน
อะไร
แล้วก็คำว่าอนาคต เนี่ยนะเด็กๆต้องเรียนรู้คำว่าอดีต คำว่าปัจจุบัน คำว่าอนาคต นะคะ อดีตคืออะไร อดีตก็คือเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วค่ะลูกเรียกว่าอดีตอย่างเช่นเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์เด็กๆไปเที่ยว ที่ทะเลอย่างเงี้ยค่ะคือเหตุการณ์ผ่านมาแล้วหรือเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเราถือว่าเป็นอดีตส่วนปัจจุบันก็คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่นะตอนนี้เช่นตอนนี้เด็กๆกำลังเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับครูอุ๊อยู่นะคะนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันส่วนคำว่าอนาคตคือเรื่องราวที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะแต่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะคะนั่นคืออนาคตนะคะเช่นพรุ่งนี้น้องแก้วจะไป เล่นน้ำทะเลนะคะมีคำว่าพรุ่งนี้นะคะคือยังไม่เกิดขึ้น เราจะเรียกว่าอนาคตนะคะเด็กๆจะต้องใช้คำบอกช่วงเวลาให้ถูกนะคะ วันนี้เรารู้3คำนะคะอดีตปัจจุบันอนาคตอดีตคือเรื่องราวที่ผ่านไปแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นผ่านไปแล้วปัจจุบันคือเหตุการณ์ที่มันกำลังอยู่เรากำลังทำอยู่นะคะส่วนอนาคตคือเหตุการณ์ที่ ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ค่ะเด็กๆจ๋าเราจะมีคำบอกช่วงเวลาค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆดูนะ มีสีชมพูสีชมพูเนี่ยค่ะคำที่อยู่ในแถบสีชมพูนะคะไม่ว่าจะเป็นคำว่าเมื่อวาน คำว่าปีที่แล้วปีก่อนเดือนก่อน สัปดาห์ก่อน มีคำว่าก่อนเนี่ยนะคะ ช่วงก่อน เมื่อก่อน คราวก่อน ถ้ามีคำว่าก่อนเกิดขึ้น แปลว่ามันผ่านมาแล้วค่ะ มันเกิดขึ้นแล้ว ตอนนั้น นะคะ ครั้งก่อนเนี่ยมีคำเหล่านี้นะคะลูก แปลว่าเรื่องราวที่กำลังพูดถึงนั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต มีคำว่าเมื่อวาน ปีที่แล้ว เดือนก่อน สัปดาห์ก่อน ช่วงก่อน เมื่อก่อน คราวก่อน ตอนนั้น ครั้งก่อน นะคะ อันนี้คือคำที่บอกเรื่องราวในอดีต เดี๋ยวเด็กๆจะได้ลองทำแบบฝึกหัดแล้วบอกคุณครูให้ถูกว่าเรื่องราวไหนมันเกิดขึ้นในอดีตบ้างนะคะ หรือเกิดขึ้นในปัจจุบัน ส่วนเรื่องราวในปัจจุบันนะคะ คำที่จะใช้บอกเรื่องราวในปัจจุบัน ก็จะมีคำว่าวันนี้ นะคะ ปีนี้ จะมีคำว่านี้ ส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วยคำว่านี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะลูก ช่วงนี้ เดี๋ยวนี้ คราวนี้ ตอนนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเรื่องราวที่เกิด ที่จะใช้บอก คือคำที่จะใช้บอกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ส่วนคำที่ใช้บอกเรื่องราวในอนาคต พรุ่งนี้ ยังมาไม่ถึงเห็นไหมคะ คำว่าพรุ่งนี้ ปีหน้า จะมีคำว่า หน้า เดือนหน้า สัปดาห์หน้า ครั้งหน้า อย่างเงี้ยค่ะ คือยังไม่ถึงเวลานะคะ วันหน้า คราวหน้า ตอนหน้า หรือครั้งหน้า อันนี้เป็นคำที่ใช้บอกช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เด็กๆจะต้อง ทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยที่นำคำต่างๆเหล่านี้ค่ะ ไปดูว่า เอ๊ะ มันอยู่ในประโยคนี้เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในอดีต ในปัจจุบันหรือในอนาคตนะคะ คำต่างๆเหล่านี้จะอยู่ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์นะคะ ลูกอยู่ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ ให้เด็กๆนะคะ
เปิดครับ
เปิดหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ ไปที่หน้า10ลูก ไปที่หน้า10ไปที่หน้า10เปิดหรือยังคะ ใครเปิดแล้วพิมพ์เปิดมาให้คุณครูค่ะ ใครเปิดแล้วพิมพ์เปิดมาให้คุณครูค่ะ น้องแก้วเปิดแล้วนะคะ ไปที่หน้า10เด็กๆจะเห็นว่า เด็กๆจะเห็นว่ามีกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้นะคะ มีกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ ข้อที่1มีข้อใหญ่ข้อที่1ขอบคุณค่ะ เด็กๆเปิดแล้วนะ น้องทิวลี่เข้ามาแล้ว น้องต้นหอม น้องมังกร น้องพีเปิดแล้วนะครับ น้องออโต้เปิดแล้ว เก่งมากเลยค่ะ สาเหตุที่คุณครูต้องใช้วิธีการไลฟ์สด เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการคอกันเนี่ย เสียงของเด็กๆอะค่ะ ก็จะดังแทรกเข้ามา แล้วก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณครู แบบนี้ได้ยินเสียงคุณครูชัดกว่าใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ
เนี่ย
เลมอนเข้ามาแล้วค่ะ ออโต้เข้ามาแล้ว ออโต้ตอบว่าใช่ โอเคค่ะ แม่น้องมังกรตอบว่าใช่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆนะคะ ให้เวลาเด็กๆทำแบบฝึกหัดลงในสมุด ข้อ1ใหญ่ ดูโจทย์นะคะ ลูกที่บอกว่าอ่านประโยคที่กำหนดให้ ข้อ1ใหญ่จะอยู่ในกรอบสีส้มหน้า10นะคะ ข้อ1ใหญ่จะอยู่ในกรอบสีส้มหน้า10อ่านประโยคที่กำหนดให้แล้วบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต พร้อมทั้งบอกคำที่ระบุช่วงเวลา คุณครูอู้ยกตัวอย่างข้อ1ย่อยให้ ข้อ1ย่อยบอกว่าวันนี้ดวงพรไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัว ให้เด็กๆเขียนตอบ ว่า ประโยคที่บอกว่าวันนี้ดวงพรไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัว เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน ปัจจุบัน เด็กๆก็เขียนว่า เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ มี คำที่บอกช่วงเวลาก็คือคำว่าวันนี้ เดี๋ยวครูอุ๊นะคะ จะทำตัวอย่างแล้วก็จะถ่ายรูปส่งลงไปให้ในกลุ่มไลน์อีกทีนึงนะคะลูกนะ เด็กๆที่เข้ามาทั้งหมดนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์คุณครูอุ๊ทั้งหมด จะได้รับรางวัลเป็นของเล่นผีเสื้อหมุนหมุนบินได้คนละ1ชิ้น คุณครูอุ๊จะเก็บใส่ถุงไว้ให้ คุณครูอุ๊มีถุงของเด็กๆทุกคนเขียนชื่อไว้แล้วว่าใครได้รางวัลอะไรไปบ้างนะคะ
ใช่
วันนี้ไลฟ์สด คุณครูอุ๊จะปิดไลฟ์เท่านี้ แล้วเดี๋ยวเด็กๆทำภาระงาน 8 ข้อย่อยนะคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างรอคุณครูอุ๊แป๊บนึงนะคะลูก ใครที่ยังไม่ได้หาสมุด หาสมุดไว้เลย เขียนวันที่ไว้รอคุณครูเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูอุ๊ปิดไลฟ์ก่อน แล้วน้องไป เขียนวันที่ แล้วคุณครูจะส่งตัวอย่างการเขียนตอบลงไปในสมุดลงไปในกลุ่มไลน์ให้ดูนะคะลูกนะ โอเคนะ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
โอ้ มากไป